ห้องน้ำหญิง
อะไรชอบก็คือจะซื้อไง
อ๋อ อันนี้น่าจะประมาณแสนสองนะ แต่ที่นี้จะราคาแสนสี่นะคะ
เพชรแบบทั้งหมดเลย
ทั้งหมดอืม
ก็จะเลยจะสองล้านสอง
อันนี้ประมาณแสนเก้า
ถูกนะ
ถูกกับแพงแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ไปซื้อพันสามเก้าเก้าเซลเจ็ดร้อยขอบคุณนะ
อืม ราคาเนี่ยจ้ะฉันจะให้ดูหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันบาทนะคะ ยังไงน้องสาว
ก็ซื้อไปเลยสิคะ
อืมก็ไปดีกว่า มึงกูอยากเลิกเลิกคบมันเป็นเพื่อน
ไม่คือแบบคนเรามันจะเป็นเพื่อนกันมันต้องมีอะไรที่เหมือนกันปะ
อ่าเออ คือเมื่อกี้เราเข้าไปคาเทียเราลืมบอกทุกคน
เออ
เออ แล้วมันน่ารักมาก
อืม
มันแสนแต่
แสนแปดสี่ปะ
แสนแปดสี
เอ่อ
ใช่มึงคลิปนี้แม่ห้ามเห็นนะทำไงดีวะ แม่มันเป็นการแสดง แม่เข้าใจหนูอยู่หรอก
โกหกแม่ไปอีกพี่โก
เฮ้ยแต่ว่ามันน่ารักมากจริงๆเนาะแล้วเธอก็อยากได้กำไรป้าแต่นั้นสอง
คือกำไลอะที่เคยดูมันจะไม่มีเพชรตรงนี้มันจะเหมือนอันนี้ที่ใส่อยู่แต่เป็นสีสีเงินแต่เมื่อกี้ที่ลองมาเป็นเพชรแบบทั้งหมดเลย
อ่ะ อ่ะ อืม ทั้งหมดอืม
ก็จะเลยจะสองล้านสอง
อ่า ก็จะแพงกว่าถ้าถ้าเป็นปกติ
เออก็จะแพงกว่า
อันนี้เท่าไหร่ล้าน
ฉันซื้อมาล้านล้านสอง
ล้านสอง
ล้านสองล้านสาม
ในช็อปใช่ไหมร้าน
ใช่ใช่ใช่แต่คือ
แต่ Cartier มันราคาเธออะ
ไม่ไม่
ราคามันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยคือฉันนะไม่ได้เสพ Cartier
คือฉันอะฉันก็ไม่ได้เสพคาเทียฉันก็คือแบบอะไรชอบก็คือจะซื้อไง
ห้องน้ำหญิง อ๋อ แต่เขาบอกว่า Cartier ควรมีติดไว้ใช่ปะ
ใช่คืออย่างที่ฉันมีอันนี้อยู่อ่ะคือใส่แบบนานแล้วอ่ะคือฉันใส่ตั้งแต่มัธยมอ่ะคือมันคุ้มไง
สักหน่อย เออเออเนี่ยอันอันปกติที่ไม่ใช่เพชร
อันปกติใช่อันเนี้ย
อ่า อันนี้คือใส่ตั้งแต่มัธยมแล้วมันก็ใส่มาตลอดใช่ไหมทนไม่มีไม่มีแบบไม่มีพัง
เออ ใช่มันมันแต่ก็คือมันก็จะมีรอยอะไรบ้างมันก็เป็นปกติของกำไรอยู่แล้ว
อ่าถ้าซื้อมาใส่ ก็เดี๋ยวคิดก่อนทุกคนก็จะไปเดินเดินเดินคิดคิด
เดี๋ยวฉันเชียร์ให้ซื้อเองทุกคนไม่เป็นไร
แล้วเราก็ไม่ละเลิกความพยายามของเรานะคะ Chanel ค่ะ ที่เราเคยบ่นๆไว้ว่าเราอยากเข้า แต่ไม่รู้จะได้เข้าไหมวันนี้ ต้อง book คิวมาก่อนไหมคะ
อ่าสามารถลงตรงนี้ได้เลยครับผม
โอเคเริ่มเลย
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้ตอนนี้จะมีประมาณยี่สิบคิวครับผมอาจจะอาจจะไม่นานมาก
ได้ค่ะ
อ๋อ
สะดวกลงไว้ไหมครับ
ก็ลงไว้ก็ได้
ลงไปไหม อ่าอ่าอ่าลง
ได้
คุณอะไรดี ชื่ออะไรดี วันนี้
อามิรา
<laughs> อามิลาค่ะ
คนละชื่อใช่ไหมครับ
วันนี้ชื่ออามิลา
พี่ก็แซวแรงอยู่นะ
วินี่ดีน่ารักแต่ว่าฉันจะดูตรงนี้แหละ เห็นเขาแชร์กันว่า สีชมพ
อุ้ยูอันนี้ฉันเคยเห็น
สีอะไรอย่างเงี้ย
beauty blogger ใช้สวยมากคือแบบไปกินข้าวตอนกลางคืน
หรอ เอออ่ะถ้าไปร้านเหล้าได้นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ให้เขารู้นี่ก็คือแซวกันว่า
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเริ่มเลย เริ่มอาหารถูกๆดีกว่า <laughs> เริ่มประหยัดเงินดีกว่า
อ๋อ เดี๋ยวจะคอยดูนะอาหารถูกๆของ
สตังแบง
สับแดง SATANGBANK และอามิราคืออะไร
<laughs> เรามากินร้านอาหารธรรมดาไหมแบบ
ฟูจิอะ
แพงอยู่ข้าวกะเพราสามห้าสี่สิบอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นกินนะ
<laughs>
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเราไม่เคยกินอาหารตามสั่งไม่เคยกินอาหารต่ำกว่านี่ดีกว่าต่ำกว่าสองร้อยแล้วไม่เคยได้กินเลย
โอ้มึงทำไมเราไม่กินอะไรแบบนั้นบ้างวะ
ฮะเราเรื่องมาก
เราไม่ใช่รวยนะ
เราลืมมาก
เราไม่รวยเลย เพราะเราก็ไม่มีเงินกูมั่นด้วย
ไม่ เราสองคนชอบช็อต feel พนักงานแบบวันนั้นที่เราไปกินพิซซ่าเราเขาบอกว่าเอาเอาเอา
ข้าวแข็ง อ๋อ เอากลับไหม
take home ไหมคะนี่พูดว่าโอ้ยพอดีรสชาติมัน่เค็มไปนิดนึงอะค่ะเดี๋ยวไว้นี่แหละค่ะไม่เป็นไร
พี อืม ไม่แต่เขาทำฉันสามรอบไงแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันบอกพี่คะมันเค็มนิดนึง
เออ
แต่เราไม่ได้พูดเหวี่ยงนะ เราเป็นคนที่พูดตลกอยู่แล้วเขาบอก
เออ ไม่แต่แต่อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะให้คำติชมเออเออใช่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 
complain อืม แต่ก็ควรปรับนะ มันเค็มจริงๆ มันไม่ได้เค็มธรรมดา
อืม ไปซื้อพันสามเก้าเก้าเซลเจ็ดร้อย ขอบคุณนะ
อืม
เป็นไรไป
อามิราจำไว้นะทุกคน ฉันไม่กล้าหันกล้องกลับไปเลยเพราะว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวติดหน้าคนอื่น เธอจะเอาจริงๆเหรอ
เพราะว่าสวยไหมล่ะ
ฉันกลัวไม่เขา
แต่ฉันว่าฉันใส่แล้วอ้วน
เออ ด้วยความ genius ของเราทุกคนคือเราอะก็เป็นคนที่ทำมาหากิน <laughs> มีการเงินนะ
อืม
เดี๋ยวแม่มาดูต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนอืมก็คือแม่เมื่อกี้หนูลองเช็คแล้ว
เออ
หนูไม่ได้เอาเงินตัวเองมาซื้อนะคะ เราแบบเป็นการวางแผนเงินอยู่ คือเราขายอาโมนิกใช่ไหมมันจะมีโบนัสเป็นรายครึ่งปี คือปีหนึ่งจะมีสองรอบเป็นโบนัสทองนะคะ คือสะสมคะแนนทองเพื่อเอาเงินสดไปซื้อทองก็คือเมื่อกี้ลองให้เช็คกับแม่ทีมแม่ทีมพิมพ์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนก็เท่ากับเงินซื้อทองอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ยังไงน้องสาว
ก็ซื้อไปเลยสิคะ
อืม ก็ไปดีกว่า แกมันคือความดีใจอะหลังจากวันนี้นะ ทุกคนก็จะเห็น SATANGBANK ขายแต่กูต้าทุกวัน <laughs> โพสกูต้าทุกวันมีแรงแล้ววันนี้ไปหางดคนทำงานดีกว่า ดูแล้วเรื่องแปลกๆเนาะ
ว่าเธอจะได้ของไง
สวัสดีค่ะ
พี่ลูกค้าลูกค้ากลับมา
ลูกค้ากลับมา ลูกค้ากลับมา ลูกค้าอยากได้
เริ่มเลยแล้วข้อเข่าวันนี้ไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้ามาเพื่อพร้อมแบบอยู่ในคลิปพี่แบงค์เลย
จริงวันนี้เราไม่ได้เป็นการนัดเพื่ออัดคลิปเลยเราบอกว่า
คือเอางี้คือฉันไปซื้อของกับเพื่อนก่อนแล้วทีเนี้ยชีบางฉันเบื่อมากอยู่บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไปหา
อืม เออเพราะว่ามันก็ไปแพลทินัมใช่ปะเพราะว่าไปดูทำกำกับตอนนี้เออ costume แล้วทีเนี้ยบอกว่าอยู่คอนโดไหมมาหาได้ไหมนี่ก็เบื่อรู้สึก
เออ คอสตู มอื ม
feel แบบเหงาไงสาวโสดสองคน
ฮะ แต่ในแชทไม่นะเหรอ
<laughs> อ้าวอะไรเนี่ย
มึงไม่ต้อง
มึงชอบมีพิรุธในคลิปอ่ะเนี่ยแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าเราโสดจริงๆแล้วผู้ชายก็ไม่เข้าหา
อุ๊ยเอาพูดใหม่โสดจริงๆค่ะ
เออมึงต้องบอกว่าเราโสดแล้วไม่มีคนคุยเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้มามาให้เก๊กะเรา มึงต้องบอกให้เขาแบบสงสารเนี่ย
อืม
ผู้ชายเขาดูอยู่ พูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไม่มีเลยค่ะใช่ค่ะเราโสดนะคะ
เราโสดค่ะอืมเมื่อไหร่เราจะเลิกเป็นคนตลก หรือว่าเราเป็นอย่างนี้วะเลยไม่มีใคร
พี่แบงค์ฉันไม่ใช่คนตลกเธอก็รู้ อ่ะหรือไม่จริง
อืมซีเรียสเป็นคนซีเรียสมึงเป็นคนตลกแบบ ตลกนะมึงเป็นคนตลก
แต่ตลกแบบไม่บ่อย
มึงบ่อย เนี่ยเห็นไหม ว ที่เรามาลองกันก็จะเป็นตัวนี้ คือตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
Just on Cool ค่ะ
อืมคนคิดว่ายังไงอะ
เลิศ
ราคาเนี่ยจ้ะฉันจะให้ดูหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันบาทนะคะ เดี๋ยวหนูเอา
ว่าใส่นิ้วไหนสวย
พี่หนูควรใส่นิ้วนิ้วไหน
นิ้ว นิ้วกลางดีกว่า
เนาะ
นิ้วกลาง
ค่ะนะคะ นิ้วกลางใช่
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ skinny นิดนึงใส่นิ้วกลางมันก็จะดูชัดนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ทำให้นิ้วเรียวดูสวย
โอเคได้ค่ะ น้องเอาอันนี้
ได้
ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่ สวยจึ้ง อยากมีผู้ชายแบบว่า มาเธอลองใส่ให้
หืม
<laughs>
พี่แอมอย่าลืมเอากำไลมาให้หนูด้วย
ได้ครับผม
ตั้งใจขายของนะ
อันนี้คือเป็น
สวย เออสวยมาก แต่ที่แกคิดไว้คือสีเงินหรือสีทอง
สีเงิน
อืมมันจึ้งเนาะ เออแต่ถ้าเพชรทั้งหมดมันก็จะแบบดูไม่ตัดเนาะแล้วมันก็จะดู smooth ไปเนาะ
อืม
อ่ะกำไลที่เราให้ดูเมื่อกี้คือเธอมีแล้วเท่าไหร่นะ
ที่เขาบอกร้านสี่ล้านห้าแต่ฉันจำไม่ได้ว่าฉันซื้อเท่าไหร่
เออฉันก็จำไม่ได้ คือพี่แอมราคามันจะไม่เหมือนกันเนาะแบบเราก็สับสนราคาเหมือนกันอะทุกคน
ก็ที่เขาบอกเออ
เอาเป็นว่าไปดูมันมีหน้าเว็บป่ะเธอ
มีมีมี
เออ ให้ไปดูหน้าเว็บดีกว่าเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เราก็ไม่จะไม่ทราบราคายังไง เราเป็นผู้ที่ชอบเฉยๆ
เออ
อืม ก็เลยอยากได้ก็ซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชาแนลเนาะ เมื่อกี้เขาโทรถามโทรตามแล้ว ต้องออกเสียงว่าอะไรนะชาแนล
อันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เนาะ
แสดงปกติ
<laughs> ชอบไข่ขำมาอีดอกเอ้ย ทุกคนเอาจริงๆนะเราชอบรองเท้ามากเลยอะแต่หน้าแคบแล้วเราอะเท้าบานจ้ะใส่ไม่ได้หรอกจ้ะเจ็บเนาะ กัดไม่ไหวนะคะ นี่เราชอบความแบบนี่ จึงบ่งบอกนะคะคนวันนี้ที่เราเข้ามาดูจะมาดูลายอะไรที่มันเป็นสีแบบนี้เพราะว่ามันน่ารักมาก อันนี้น่าจะประมาณแสนสองนะตัวที่พี่เขาบอก อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบแนะนำนะแต่งตัวแบบแนวน่ารักเกาหลีใสๆเราว่ามันใส่แล้วแบบไปได้ทุกลุคนะเออ อันนี้อันนี้จะราคาแสนสี่นะคะ อันนี้จะหนักนิดนึง เพราะว่านางจะมีฮะอะไรนางจะเป็นแบบเนี้ย นางจะหนัก แต่อันเนี้ยคือแบบสบายนะ เดี๋ยวลองให้ดู อุ้ยสวยมาก มาห้องลองนะคะ ลองชุดกันเนาะ เพราะว่าเธอดูกางเกงวันนี้
อืมแต่ไม่รู้
เป็น feel ไหน
ไม่แต่ไม่รู้จะใส่ได้เพราะว่าเนี่ยไซส์สามหกสามหกที่เนี่ยเขาตีเป็นไซส์ S สามหกสามสามเจ็ดสามแปดป่ะที่เขาบอกที่ใส่แล้ว
อืม อืมประมาณนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่สามหกที่แปลว่านิ้วนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกระเป๋าที่แบบเราเห็นมาเมื่อกี้มันน่ารัก เอ็มไหม
ชีแบงค์
แอมนะ
ไม่คือของชีโซเอาอ่ะ
อ๋อเหรอ คือเหลือแค่ไซส์นี้แล้ว
เออ
แต่สวยเข้ากับเธอมาก อุ้ย
อ่ะจริงๆนะฉันเป็นดวงอะไรวะพี่แบงค์มาแล้วแบบเมื่อกี้รองเท้าอยากได้สีดำก็มีแค่ไซส์สามเก้ามีไซส์สามหกทุกคนสามหกไม่ได้สามหกไม่ดีนะเอวสามหกนะ
ก็ไม่อืม <laughs> เดี๋ยวตัวใหญ่ ไม่ได้เอลสามหกแต่มันคือไซส์สามหกของเขา
เออสามหกคือ S
อ่า
ไม่แล้วมันแบบแล้วฉันเป็นคนชอบขาทรงทรงบาน
เธอชอบใส่แบบนี้
โอ้
สั่งไว้ไหม
โอ้ยพี่แบงค์
ดูไขมันแค่หน้าท้อง อุ้ยลงแค่สองนี่เอ้ยแม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แกลดแค่สองโลก็ได้แล้วน่ะ ฮึบฮึบ ฉันว่าได้ กูเกลียดเล็บมึงว่ะ
เนี่ยล่ะ
สวย เนี่ยแกจะได้เล่นหน้าท้องไง มันเซ็กซี่นะ มีเลขสิบเอ็ดตรงหน้าท้องอ่ะ เรากดแบบอ๋อขนาดเนี้ย ไม่ไหวหรอก
แค่นี้ก็ไม่ไหวหรอกจ้ะ
เอ้ย ฉีดยาตัวเองเหรอวะ อันนี้อาที่เราให้ดูที่บอกว่าเออน่ารัก แต่มันอาจจะไม่ได้เข้ากับเรา แต่ว่าเรามันมันเข้ากับสาวคิ้วเนาะเราว่านะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ให้ดูสีนี้นะคะ นี่ก็เป็นสีฟ้า แต่จริงๆอ่ะคอลเลคชันเนี้ยมันเป็นคอใหม่ ซึ่งก็มีหลายสี ชื่อรุ่นว่า nineteen นะคะ เห็นไหมเอ้ยนี่ก็น่ารักกว่าแก อันนี้ประมาณแสนเก้า
ถูกนะ
ถูกกับแพงแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
กางเกงอ่ะพี่แบงค์ฉันอยากได้บ้างเลยสีมันเป็นชมพูแบบ
มึงมันรัดมาก มันตลกมาก
ทุกคนตลกไหมคะ
เนี่ย
ตลกกดดึก
อ่า
ไม่ตลก
กดหนึ่ง เราว่าทรงเนี้ย ไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบ แต่ว่ามีพี่คนนึงเคยบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ทนมาก เพราะว่าด้วยหนังอะไรแบบเนี้ย หนังเขาเรียกหนังอะไรนะเธอ เราก็ไม่ทราบอะ แต่คือมันจะเป็น feel กับของหลุยตัวนั้นนะเห็นปะ คืออันเนี้ยมันอาจจะลอกสักพักหนึ่งอะ
ฉันว่าตรงขอบขอบจะไปก่อน
อื ม
ไม่ด้วยราคาแสนเท่าไหร่นะ
แสนเก้า
อืมมันก็น่ารักน่ารักแบบสนุกสนุก
อืมแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้บอยใช้อะไรกัน
ปล่อยใจฉันเนี่ย ขนาดแบบของโชว์ยังเลอะเลย
อืม
เซ็กซี่ไหมทุกคนหรือว่าเราจะใส่แบบ
เออ อุ้ย แกลองพับพับพับเหมือนที่แกชอบทำดิ โอ้ยต่ำไปดึงขึ้นหน่อยเนาะ มันติดสีขาวอ่ะ
เอาจริงๆนะซื้อชาแนลมาขนาดเนี้ยจะเอามาพับหรอ นี่งงนะเฮ้ยนี่แบงค์มันมีโบตรงนั้นด้วยอ่ะข้างหลังอ่ะดูดิ
เนี่ยมันเหมาะนะสำหรับคนที่แบบสาวหวาน
เออแบบไปกินข้าวกับเพื่อนอะง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เธอไปกินข้าวกันนะ
อ่า
แสนหก ทุกคนดีอะแนะนำนะ อันนี้อีกอันหนึ่งถ้าจะมาซื้อเราว่าอันนี้น่ารัก mix and match ได้ง่ายอะแต่สีขาวไงก็ต้องระวังนิดนึง พูด
กางเกงอีกแล้วไม่ได้
อืม แต่ว่าเราจะแปะรูปกระเป๋า wallet ของ Chanel ซึ่งเราว่ามันน่ารักสำหรับเราคือสีมันมีแบบสีฟ้า สีม่วง
แต่ที่จริงอะมันมีมานานแล้วเนอะแต่เราไม่ไม่ได้เข้ามาดูสักที
เออ ไม่ได้เข้าสักที อย่างที่เราบอกคลิปก่อนหน้านี้ที่เราอยากเข้า
เออเออ
เราอยากได้ ไม่ได้เข้า แต่วันนี้เรามาดูปุ๊บอะมันไม่มี
อืม
wallet แล้วพี่เขาบอกว่า เออ ไม่รับปาก เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าคอลเลคชันใหม่ เออ season ใหม่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วแบบอีตัว wallet ที่เรารู้สึกว่ามันน่ารักดีอาจจะไม่เข้าเอาจริงๆนะ
ต้องอยู่ไหนจริง
wallet อะนะเรารู้สึกว่าน่ารัก เพราะว่าเราเป็นคนที่จะไม่ชอบเหมือนคนอื่น คือ wallet อะของ Chanel มันเป็นเอกลักษณ์คือสีดำอืมมันก็เก๋ มันก็สวยแต่เราเป็นคนที่แบบ เฮ้ย ฉันอยากแปลกกว่าคนอื่นน่ะเออก็เลยคิดว่า
อืม
เออ wallet ที่มันเป็นสีแบบออกม่วงๆ สีพาสเทลมันน่ารักดีสำหรับใครที่แบบอยากซื้อหรือว่าใครมีแล้วก็ถ่ายมาอวดกันหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่จิงวงชี มันออกมันอ่านอ่านไง เดี๋ยวฉันอ่านผิดอีก
ชีวองชี
เออ เดี๋ยวดูโง่
ดีใจด้วยนะพี่แบงค์ที่พี่แบงค์ทำงานจน success ตั้งแต่คลิป SATANGBANK ใส่วิก
ก็ไม่คิดเนอะว่าจะแบบชีวิตก็แบบเหมือนพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
ยัน
อ่า มาลุ้นกันจ้าตอนนี้นะ นาทีระทึก
คือสั่นอ่ะ
รอแหละอึ๊บฮึบฮึบ อืม อย่านะ
โอ้โหชีแบงค์
มันแน่นไปหรอ
มันไม่ได้
เออว่ะมันต้องสี่สิบแล้วอ่ะ อุ๊ย สวยมาก สั่งไว้ไหม
เขาบอกไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ แกต้องไปทำบุญป่ะ อะไรก็ไม่มีไม่มีอ่ะ กางเกงก็ไม่มีอ่ะ มือคนเรามันลดเท้าไม่ได้นะ ประเทศไทยต้องเอาอะไรมาใหญ่ๆบ้างแล้วอะ
เธอใส่ได้ไหม
ลองดูก่อน แหม ถ้ากู แหมมัวแต่บอกน้องเนาะ ตัวเองก็ใส่ไม่ได้ป่ะล่ะกู อืม ฉันใส่ได้นะ อ่ะ
ในอีกข้างสิ
ฉันใส่ได้ แต่ว่าไม่เข้ากับฉันหรอก
อืมอยากได้สีดำอ่ะพี่แบงค์
ทำไงอ่ะ อุ้ยสวยนะ
เออเออเออ
ใส่กับเดทเนาะที่ฉันชอบใส่
อืม
อ่ะเราให้ดูนะ คือยายอามิลานางอะเป็นคนเท้าเล็บเท้าเห็นไหมสวย ฉันเลยบอกว่าตัดไหม ฉันว่าตัดได้อยู่นะ
ที่อยู่ไม่ต้องเนาะ
เลยมานิดนึง นิดเดียวเอง
พี่แบงค์หาเกย์อะ ไม่นิดหรอก
ว้าวกลับมาที่ห้องเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน จมูกฉันเด่นมากอะฉันพูดไปอย่างว่าฉันเป็นสิวไม่
ไม่เห็นนะมันแค่เหมือนเหมือนแดงเหมือนหนาว
เออเหมือนปัดปัดแก้ม แต่ว่าอยาก
แต่แต่ปะเป็นก้อน
<laughs> มันเริ่มนูนๆเนาะมีความอักเสบเป็นครั้งแรกที่ฉันเป็นสิวในรอบหนึ่งปีเว้ยเราจะไม่ล้างหน้า
ดีละ ของฉันนานสุดน่าจะรอบสองเดือน
<laughs> นี่ก็บอกเลยว่าต้องกินเถอะนี่ทุกคนเราได้ขายของแล้วนะ หลังจากที่เราไป shopping เมื่อกี้นะคะ เรามีลูกค้า
แล้วขายให้ใคร
ขายให้น้องค่ะ ขายให้น้องนุ่งจะบอกนะแม่ค้าทุกคนวิธีอ่ะ คือเราเป็นคนชอบแบบเฮ้ยเอาไปกินไหมให้ นี่ให้ทุกคน เออ แล้วเขาก็จะติดใจ
แต่นี่ดันให้มาทุกสูตร
แล้วเขาก็จะซื้อของเราทำแบบนี้ได้นะทำแบบนี้ได้ ไม่ต้องยิง ad อืมแต่เป็นการให้แทน <laughs> เอาอันไหนทุกสูตรเลยใช่ไหม
ทุกสูตรเลยฮามา
แต่ว่าตอนที่ฉันให้ลองคือให้แค่สีเขียวไปนะ
ฮะ
ฉันให้ทุกสีเลยเหรอ
ฉันได้เธอให้ฉันทุกอันเลย
จริงดิ
เออ
ให้มึงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเธอให้ฉันทุกอันเลย
คุ้มปะวะอีด้า
<laughs> เป็นไงล่ะให้กูทุกอันเลย
กูลืมอ๋อมันทำไมเธอบอกว่าผิวดีผิวดีฉันก็แบบพี่ดอกมึงกินแค่กินแล้วมึงมาพูดกับกูว่าผิวดีผิวดี
อันนี้เธอลืมเหรอ
ฉันลืม
อันนี้ฉันพูดเรื่องจริงเรื่องผิวฉันจริงๆนะว่ามันดีแบบ
ฉันฉันเห็นเธอพูดตั้งแต่เขาใหญ่แล้ว
ก็ ก็เขาอยากฉันบอกฉันกินแล้วผิวฉันแบบเกี่ยวกับแวมไพร์อ่ะที่ฉันออกแสงอ่ะ
เออฉันก็นึกว่า เออฉันก็แบบกูนึกในใจเข้าข้างตัวเองปะวะมันไปกินตอนไหนวะกูให้แค่กิน
เป็นไงล่ะลืมได้ยังไงเธอเป็นคนบอกว่าเออเออหยิบไปได้หมดเลยนะทุกสูตรหยิบไปได้เลย
<laughs> ลืมเอง ชายนิ่งต้องทำแล้วบำรุงสมองแล้วนะ แม่ค้าเอ๋ยไหวอีดอกอ่ะเริ่มทุกสูตร
เริ่มเลยมา
แต่ว่าเป็นเพื่อนเราจะดีนะเพราะว่าเราให้ราคาส่ง
เออโอเคล่ะ
ก็มาเป็นเพื่อนเราสิคะ
<laughs> พี่ดอกเพื่อนแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ
ถ้าจะเป็นเพื่อนก็ไม่ต้องมาเรารับแค่เซ็กหมายถึงผู้ชายอ่ะอืม
คนเข้าเรื่องนี้อีกแล้วพี่กู
โมโหว่ะ
คนเข้าเรื่อง
ทำไมชอบมาเป็นเพื่อนอ่ะ เฮ้ยไม่ ดอกแดกไม่ให้หมดขวดเลยวันเนี้ย
แดกอะไร
วาย ปิดคลิปสิ
ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมเอ่อ subscribe thumbs up นะคะ
อืม
แล้วก็คอมเมนต์ down below ว่า you guys อยากจะดูคลิปอะไรอีกเนาะ
แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกับเปเปอร์นะคะเปเปอร์ติดงานค่ะ
เปเปอร์มีถ่ายงาน on set every day
ทั้งเดือน ทั้งเดือนเลยนะคะก็ไว้
เฮ้ยแต่พรุ่งนี้เจอกันแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้อัดคลิปหรือเปล่า
ไม่น่าเพราะว่าเจอกันแป๊บๆวันนี้ก็มีธุระนี่ก็มีงาน
เพราะว่าเจอกันแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ใช่
อีนี่ก็ต้องมีนู่นมีนี่อีก
อีนั่นก็ถ่ายงานอีนี่ก็เรียนอีนี่ก็ขายของ
บูดกันไปหมดเลยสิคะ
<laughs>